สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะมาฝากเตือนทุกคนเนาะในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ากับฮอร์โมนบำรุงทางใบเราควรจะมีการแยกให้ชัดเจนค่ะ ข้อควรระวังนะคะที่ลูกอีสาน Channel อยากจะแนะนำทุกคนก็คือในเรื่องของถังฉีดฮอร์โมนนะคะ วันนี้ทำไมอีทถึงบอกว่าเอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับถังฉีดฮอร์โมน เพราะในไร่แปลงนี้นะคะก่อนหน้าน่ะอีทได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูเนาะเป็นคลิปเกี่ยวกับการฉีดพ่นฮอร์โมนวนวนวนนะคะ ทีนี้เผอิญว่าถังฉีดฮอร์โมนที่อีทเอามาฉีดเนี่ย ก่อนหน้านะคะ คือมีคนเอาไปฉีดยากำจัดวัชพืช ทีนี้ตอนที่อีทเอาไปเอาถังมาผสมฮอร์โมน คือการล้างของเรานะคะ บางครั้งการที่เราล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ ทุกคน มันไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าถังอ่ะมันจะสะอาดและปลอดจากสารเคมี พวกยากำจัดวัชพืชนะคะ ทีนี้มันก็เลยส่งผลให้ ยอดนะคะเนี่ยส่งผลให้ยอดของต้นมันสำปะหลังของอีทนะคะ ที่เป็นสายพันธุ์อีเหลืองน้อยเนี่ยมันเกิดการลวกนะคะ ทุกคน แต่ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ มันเป็นยอดใหม่ที่เขาแตกขึ้นมาแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะเดี๋ยวอีทจะแปะลิงก์ให้ทุกคนดูนะคะ ลักษณะใบของเขาอ่ะมันจะเป็นด่างๆนะคะ ทุกคน ซึ่งไอ้ตัวด่างๆเนี่ยซึ่งปกติแล้วเวลาที่เราฉีดฮอร์โมนเนาะเราก็จะมาฉีดในช่วงเช้า ไม่ว่าอีทจะเป็นการฉีดพ่นหรือการฉีดวนหรือการฉีดจนเปียกนะคะ มันก็ไม่มีผลอะไร แต่เผอิญว่าวันนั้นนะคะอีทหยิบถังที่เคยใช้เป็นถัง ฉีดยาฆ่าแมลงอ่าไม่ใช่ขออภัยค่ะ ฉีดยาฆ่าหญ้า ทีนี้พอมันเอามาผสมกับฮอร์โมน มันก็ยังจะมีพวกสารเคมีมันเกาะอยู่ตรงบริเวณผนังถังนะคะทุกคน อันนี้อันตรายมากๆเลยนะคะ แต่วันนั้นคือโชคดีมากๆนะคะ ที่อีทอะผสมน้ำในถังนั้นเพียงแค่ถังเดียว อีทก็เลยสามารถพ่นได้เฉพาะสองร่องนะคะสองร่องยาว มันก็เลยไม่เสียหายอะไรมากนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นด่างๆเลย หลังจากที่ฉีดเสร็จในช่วงเช้านะคะ ตกมาตอนเย็นคือใบมันเนี่ยค่ะทุกคนใบมันสำปะหลังเนี่ยมันจะเป็นจุดๆๆๆๆด่างๆ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ยอดใบของมันสำปะหลังมันก็จะลวกแล้วก็จะเหี่ยว ทีนี้วิธีในการแก้ปัญหานะคะ ก็จะมีหลายๆคนเหมือนกันนะคะ ถามขึ้นมาว่า เอ๊ะทำไมเอาฮอร์โมนไปฉีด ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ย เอาไปฉีดแล้วทำไมตอนช่วงเช้าก็ปกติอยู่ แต่พอตอนช่วงตกเย็นมานี่คือใบลวกหมดเลยนะคะ นี้เราจะมีวิธีในการแก้ปัญหาอย่างไร หลายๆคนอาจจะกังวล คือยอดไหนที่มันเขาเรียกว่าอะไรค่ะ ยอดไหนที่มันลวกเราก็หักยอดออกเลย เดี๋ยวมันก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมา แต่ถ้าสมมุติว่าเรานะคะไม่ได้หักออกแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวสักพักนะคะ พอมันสำปะหลังเขาโดนน้ำฝนไปสักสองหรือสามรอบ เขาก็จะ ค่อยๆคลายออกอะค่ะทุกคนไอใบที่เคยเป็นด่างๆตรงนั้นนะคะ มันก็จะหายไปเอง เหมือนกับในแปลงเนี้ยของอีทอะค่ะ ตอนแรกที่หลังจากอีทฉีดแล้วเนาะในช่วงเอ่อช่วงเช้าที่มาฉีด ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนแต่ว่าพอตกมาตอนช่วงเย็น เพราะว่า ยาฆ่าหญ้าที่มันผสมอยู่ในถังอะค่ะ มันก็มีทั้งฮอร์โมนและยาฆ่าหญ้าเนาะทุกคน แต่ว่าประสิทธิภาพของยาฆ่าหญ้าเนี่ยมันจะแรงกว่า มันก็เลยกลบนะคะ ปุ๋ยฮอร์โมนของอีททีนี้ใบของใบมันสำปะหลังมันก็ลวกแล้วก็ด่างนะคะ ก็กลับมาดูอีกทีตอนเย็นก็คือทั้งยอดทั้งใบนี่คือลวกหมดเลยนะคะตอนนั้นก็เครียดเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะทำยังไงมันสำปะหลังถึงเป็นแบบนี้สาเหตุมาจากการที่เราฉีดฮอร์โมนเยอะเกินไปหรือเปล่า แต่ทีนี้ไปถามก็เลยได้ความมานะคะว่าถังที่เอามาฉีดเนี่ยมันเป็นถังที่ผสมยาฆ่าหญ้า อันนี้อีก็อยากจะแนะนำทุกคนไว้นะคะว่า ถังฉีดยาฆ่าหญ้าควรจะเป็นอีกถังหนึ่งถังฉีดฮอร์โมนเนี่ยก็คือให้แยกกันอย่างชัดเจนเลย เวลาที่เรานำเอามาฉีดฮอร์โมนเนี่ยค่ะบำรุงทางใบเนี่ยค่ะ มันจะเป็นอันตรายกับมันสำปะหลังเราได้ ดีนะคะที่แบบว่าช่วงนี้มันยังเป็นหน้าฝน แต่ถ้ามันเป็นช่วงปลูกปลายฝนหรือว่าฤดูแล้งเนี่ยมันจะเสี่ยงมากๆนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วต้นมันสำปะหลังของของใครหลายคนนะคะ ถ้าถ้าไม่แยกให้ชัดเจนเนี่ยมันสำปะหลังของเราอาจจะตายได้นะคะทุกคน แต่นี่คืออีทยังโชคดีตรงที่ว่ามันมีหน้าฝนเข้ามา ช่วยชะล้างนะคะ สารเคมีออกจากมันสำปะหลังของเราค่ะ และในแปลงนี้นะคะ มันสำปะหลังก็อายุได้ประมาณ สาม เดือนแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอีทจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูภาพรวมนะคะ ว่าตอนนี้มันสำปะหลังอายุครบ สาม เดือนแล้วอีทได้บำรุงอะไรไปบ้างแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะมาฝากเตือนทุกคนเนาะในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ากับฮอร์โมนบำรุงทางใบแล้วควรจะมีการแยกให้ชัดเจนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ